ฤทธิบุตรนะครับจากอำเภอท่าหลวงครับผม
อำเภอท่าหลวงจังหวัด
ลพบุรีครับ
ลพบุรี แปลงนี้ทั้งผืนเลยกี่ไร่ครับ
แปลงนี้10ไร่ครับ
10ไร่เนาะแล้วมันสำปะหลังพันธุ์อะไรครับ
แขกดำครับแขกดำ
แขกดำอายุตอนนี้ที่เราขุดกี่เดือนครับ
10เดือนเต็มเลยครับ10เดือนเต็ม
อายุ10เดือนเต็มเลย
เต็มเลยพอดีเลยครับถึงวันนี้ครับ
10ไร่แปลงนี้สมัยก่อนนะครับ ได้ประมาณกี่ตันต่อไร่
เมื่อปีที่แล้วเป็นรุ่นที่3นะเป็นปีที่3ติดต่อกันเราได้เฉลี่ยอยู่ที่4ตันกว่าๆครับ4 ตัน
4 ตันกว่า
ครับประมาณ4ตันนิด4ตัน2 4ตัน3ครับ
ครับแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการขุดใกล้ครบแปลงหรือยัง
ตอนนี้ขุดมาได้ครึ่งนึงแล้วครับประมาณ5ไร่นะครับขุดมาได้5ไร่
ครับ
ก็5ไร่แล้วก็เช็คจาก วัดเมื่อ2ไร่ที่แล้ว เราได้ประมาณ22ตัน
ก็แสดงว่า2ไร่ได้22ตันก็คือไร่ละ10กว่าตัน
ครับ ครับตอนนี้มา10กว่าตันแล้วครับ
นะครับอ้าวแล้วปีนี้ลักษณะของมันสำปะหลังความสมบูรณ์ความใหญ่ความอวบเปอร์เซ็นต์แป้งเป็นยังไงบ้างครับ
ปีนี้ต่างจากปีที่แล้ว น่าจะเป็นฟ้ากับดินปีที่แล้ว
โอ้ฟ้ากับดิน
รู้สึก ปีที่แล้วนี้เปอร์เซ็นต์แป้งเราจะได้อยู่ประมาณสัก20ไม่เกิน22 นะครับแต่ปีนี้เปอร์เซ็นต์แป้งทั้งแปลงเฉลี่ยเลย27
ครับ
28ครับ
เปอร์เซ็นต์แป้งสูงขึ้นด้วย
27 28เลยครับของแขกดำนี่ถือว่าสูงสุดแล้วฮะที่ไปที่ลาน
ครับ ของพันเนี้ยนะ
ครับพันนี้ครับ
โอ้โหแล้วดูหัวครับท่านผู้ชม หนักผมปวดมือเลยครับใหญ่มากครับนี่ขวดอะมิโนแบล็กนี่เล็กไปเลยครับนี่ฮะแล้วไม่ใช่ใหญ่แบบแค่ หัวเดียวนะครับนี่อย่างนี้ฮะนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ดูป้าคนตัดครับ นะฮะชอบไหมครับตัดใหญ่ๆอย่างนี้ ชอบนะ ครับนี่ครับ โอ้โหมันปกติแล้วเราเคยได้ใหญ่แบบนี้ไหมครับพี่วิเนศ
ไม่เคยเลยครับไม่เคยมีอยู่รุ่นแรกรุ่นเดียวปีแรกเลยปีแรกที่เราได้ดินใหม่นะครับหมายถึงว่าลุจากป่าอ้อยมาปีแรกเลยตอนนั้นยังมีปุ๋ยตกค้างแล้วก็ยังไม่เคยปลูกมันสำปะหลังเลย
อ๋อก็คือเป็นดินใหม่
ก็ยังไม่ถึงนี่ครับ
นะครับ
หัวยังไม่ถึงนี่
แต่รอบที่4พอเอา 4T กับอะมิโนแบ็กมาช่วย
ครับ ครับ
สุดยอดมากๆครับ
สุดยอดครับ
ฉีด 4T ไปกี่ครั้งครับ
2ครั้งครับ2ครั้งครั้งละ ตอนนี้ผมใช้10ไร่นี่ใช้1ซอง
ครับ
ฉีดไปเดือนละครั้งคืออายุ2เดือนกับ3เดือน
แล้วก็แล้วแบ็กล่ะครับ
แค่2ครั้ง ครับ1ครั้งครับ
1ครั้ง
1ครั้ง
รวมแล้ว 4T 2ครั้งแบล็ก1 ครั้งแค่นั้นเอง
1 ครั้งครับ แค่นี้แหละครับ
ในความรู้สึกของพี่วิเนศ 4T แบ็กแพงไหมครับ
โอ้ยถูกมาก
ถูกมากกับผลลัพธ์ที่ได้เนาะ
ครับตอนนี้ คือจากยอดที่ได้มามันต่างกันหลายเท่าตัวนะครับจาก4ตันกว่าเป็น10ตันกว่าแล้วตอนนี้รู้สึกมันราคาก็เริ่มขยับดีนะครับก็โชคดีไป
นะครับ อ่ะก็ถือว่า เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเกษตรกรที่ตัดสินใจเอาสารเสริมประสิทธิภาพ 4T กับอะมิโนแบล็กมาร่วมนะครับในการใช้นะครับในการดูแลมันสำปะหลังของเรานะครับพี่พิเนตรรวมแล้วมีหลายหลายไร่เนาะ
ทั้งหมด180ไร่นี่เป็นแปลงแรก
แปลงแรกที่ขุด
แล้วไปลองเช็คแล้วหัวเป็นแบบนี้ ทุกแปลง
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหลาย ๆ แปลงเลยครับท่านผู้ชม <laughs> อ้าววันนี้ผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณพี่พิเนตมากครับนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ ตอนนี้พามาดู ไร่มันสำปะหลังกำลังขุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลง ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเจอบุคคลท่านนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงมันสำปะหลังอายุ 3 เดือนนะครับ แล้วก็มีความประทับใจหลาย ๆ อย่างนะครับ ในส่วนของมันสำปะหลังอายุประมาณ 3 เดือน แต่ตอนนี้มันสำปะหลังนะครับ อยู่ในช่วงของการขุดเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นมีความประทับใจอะไรอย่างไร สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมพี่เนตร
แนะนำตัวหน่อย